สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเดือนใหม่กันด้วยเกมมันๆน่าเล่นที่อิงเนี่ยได้คัดสรรมาบอกต่อให้กับทุกคนได้ไปติดตามกัน กับเหล่า 10 เกม PC คอนโซลน่าเล่นในเดือนเมษายนในปี 2025 นี้ บอกเลยนะคะว่ามีเกมน่าเล่นเพียบสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเกมใหม่อยู่มาดูในคลิปนี้แล้วเกิดชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจอิงกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเกมใหม่ๆเนี่ยอิงก็จะพาไปดูเกมสาวน้อยผจญภัยในโลกกว้างที่ใกล้เปิดใน Steam เร็วๆนี้ กับเกมที่มีชื่อว่า Infinity Nikki ผจญภัยไปกับสาวน้อยนิกกี้และก็เจ้าเหมียวคู่หูในดินแดนมิราแลนด์พร้อมเดินทางสำรวจโลกแฟนตาซี มาทำภารกิจแสนสนุกตะลุย dungeon ส่วนเกมนี้ก็จัดชุด costume สวยๆมาให้แต่งตัวกันแบบจุกๆกันเลย ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยก็มีคุณสมบัติและทักษะ skill ความสามารถในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจู่โจม การกระโดดสูง พุ่งตัวไปข้างหน้าก็ได้ มีชุดที่สามารถไว้เรียกรุ้งกินน้ำ หรือว่าจะเป็นชุดที่สามารถทำความสะอาดสัตว์ตัวน้อยที่ทำให้ทุกคนหลงใหลกัน รอบนี้นะคะมีการอัปเดตเวอร์ชัน 1.4 มาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ๆ ทั้งเนื้อเรื่องใหม่ Fae Witch Carnival Party เป็น side quest ที่มีสไตล์คล้ายกับ Alice in Wonderland ที่เล่าเรื่องราวของหน้ากากต้องสาปที่สิงวิญญาณเหล่าภูต Fae Witch ซึ่งใครก็ตามเนี่ยที่ถูกหน้ากากสิงสู่จะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปจากเดิม คราวนี้เนี่ยเจ้าเหมียวโมโมะก็ไม่รอด ดันถูกหน้ากากนี้เข้าสิง และเพื่อนๆจะได้เห็นน้องโมโมะมาเซอร์ไพรส์แบบ April Fool ในร่างที่มีลักษณะแขนขายาวอย่างกับว่าเป็นมนุษย์แมวดูดีน่ารัก ยังไม่พอเนี่ยเกมนี้ก็มีการอัปเดต 5 ชุด costume กาชาเซตใหม่ ที่สามารถแปลงเป็นตุ๊กตาได้ และมี skill พิเศษฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวกันอีกด้วย ใครที่สนใจเกม Infinity Nikki ก็ไปติดตามกด Wishlist ในร้านค้า Steam แถมตอนเปิดให้เล่นใน Steam เนี่ยจะมีกิจกรรมแจกรางวัล เมื่อทำครบตามเงื่อนไขของเกมกันอีกด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะทุกคน เกมแรกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามากันเสียทีกับเกมภาคต่อวางแผนการรบในสไตล์คอมมานโดในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเกม Commandos Origins และเกมนี้เขาก็ได้เริ่มเปิดขายเล่นกันแล้วในวันที่ 10 เมษายน ปี 2025 นี้ โดยตัวเกมนี้เนี่ยก็มี gameplay ในสไตล์ RTS กึ่งลอบเร้นที่ทางผู้เล่นจะมาควบคุมทีมคอมมานโดทั้ง 6 คน ไปทำภารกิจสุดโหด ไม่ว่าจะเป็นภารกิจแอบแฝงจู่โจมเหล่าศัตรู การช่วยเหลือตัวประกันโดยอาศัยตัวละครผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน เน้นการวางแผนกลยุทธ์เดินเกมบรรลุภารกิจให้สำเร็จ ด้วยทักษะความสามารถของกองกำลังพิเศษ และการตัดสินใจของทางผู้เล่นเป็นจุดที่สำคัญ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีโหมดการเล่นแบบ co-op ไว้ร่วมมือกันกับเพื่อนๆอีก 2 คน พร้อมมาสนุกกับภารกิจที่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สายนี้เนี่ยต้องมาลองกันเลยนะ ส่วนเกมนี้ก็มี plan ลงบนเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และก็มีบน PC อีกด้วย เพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดถึงเกมนี้บ้างมาบอกกันหน่อยถ้าเกิดว่าชอบแล้วอยากสอยก็ต้องจัดกันดูนะ เกมที่ 2 นี้จะพาไปเอาชีวิตรอดซอมบี้ในโลกล่มสลายกัน ในเกมที่มีชื่อว่า Into the Dead All Darkest Day และเกมนี้นะคะได้ทำภาคต่อออกมาให้ทางผู้เล่นได้ไปเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ พร้อมเอาชีวิตรอดกันในเท็กซัสปี 1980 ภายในเมืองวอลตันซิตี้ที่จู่ๆเนี่ยก็ดันเกิดโรคระบาดขึ้น เหล่าผู้คนต่างติดเชื้อและกลายมาเป็นซอมบี้ โดยทางผู้เล่นนั้นก็ต้องหาที่ปลอดภัย ดิ้นรนเอาชีวิตรอด ออกหาของและก็ทรัพยากรมาประทังชีวิต บวกกับการ craft เหล่าอาวุธชุดเครื่องป้องกันเครื่องมือต่างๆ รวมไปถึงการสร้างฐานที่มั่น ปราการป้องกันเหล่าซอมบี้ ซึ่งทางเราเนี่ยก็ต้องอาศัยการลอบเร้น ย้ายฐานที่อยู่ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเอาตัวรอดกันก็ได้ และทางผู้เล่นนั้นเนี่ยสามารถเลือกต่อสู้กำจัดซอมบี้ก็ได้ หรือว่าจะหลีกหนีฝูงซอมบี้เพื่อ save ตัวเองไว้ก่อนก็ดีนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าสถานที่ตรงไหนเนี่ยมีซอมบี้ชุกชุมมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งหาของได้ยากมากขึ้นเท่านั้น และเราเนี่ยก็ต้องหมั่นรักษาสภาพจิตใจของกลุ่มผู้รอดชีวิตเพื่อโน้มน้าวพวกเขา หรือว่าจะโน้มน้าวพวกเขาเนี่ยให้มาช่วยเหลือเราในสถานการณ์ต่างๆ ก็ได้เช่นกัน ส่วนเกมนี้นะคะมีแผนขายเล่นกันในวันที่ 10 เมษายนในปี 2025 นี้บน PC นั่นเองค่ะ ส่วนเกมที่ 3 เนี่ยจะพาไปตะลุยโลกเวทมนต์โบราณกับสาวน้อยผู้ตามหาแม่ที่หายไปกับเกม South of Midnight นับว่าเป็นเกมที่ทำออกมาในแนวแอคชั่นผจญภัย ในมุมมองบุคคลที่ 3 พร้อมกับการเล่าเรื่องราวของสาวน้อยเฮเซล ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอนั้นก็ต้องมาออกตามหาแม่ที่ถูกพายุเฮอริเคนพัดไป และเธอนั้นก็ดันเข้ามาอยู่ในโลกเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ประหลาด ซึ่งโลกแห่งนี้นะคะ ก็เสมือนกับโลกคู่ขนานระหว่างมนุษย์และปีศาจเลยก็ว่าได้ งานนี้เธอก็ต้องมาออกเดินทางผจญภัยไปเผชิญหน้ากับเหล่าภัยอันตรายต่างๆ พร้อมลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยพลังเวทมนต์ดำที่ได้รับ ด้วยการอาศัยจุดแข็งและจุดด้อย เพื่อกำจัดเหล่าศัตรูได้นั่นเอง ซึ่งโลกนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยปริศนาและก็เรื่องราวที่ชวนติดตาม ส่วนตัวเกมนี้เนี่ยยังใช้เวลาเล่นไม่มาก และยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม แถมเกมนี้เนี่ยเขาก็มีกำหนดวางขายเล่นกันในวันที่ 8 เมษายนในปี 2025 นี้ มีทั้งบน PC Xbox Series X Xbox Series S และยังมีบน Xbox Game Pass นั่นเองค่ะ เกมที่ 4 เนี่ย รอบนี้มาดูเกมยิงมันกับสิงสาราสัตว์ที่พร้อมจับปืนมา fight กันบ้าง กับเกมที่มีชื่อว่า Wild Assault สำหรับในเกมนี้เนี่ยเขาแทบจะขนสัตว์มาทั้งป่า พร้อมพาไปบวกกันมันใน arena กันอย่างดุเดือดตามสไตล์เกม PVP ซึ่งเป็นเกมแนว Shooting Multiplayer ที่ตัวเกมนี้เนี่ยจะให้ทางผู้เล่นสามารถเลือกเหล่าฮีโร่สัตว์คล้ายกับมนุษย์ ที่มีทักษะ skill ความสามารถแตกต่างกัน ไปผนึกกำลังเพื่อจัดการเหล่าศัตรูชิงชัยกันในแต่ละแมตช์กันก็ได้ ด้านสายของตัวละครเนี่ยจะเป็นทั้งสายจู่โจม support เพื่อนในทีม สายเน้นการใช้อุปกรณ์พิเศษ และก็ยังมีสายนักแม่นปืน ที่เราสามารถหยิบไปพลิกแพลงสถานการณ์กันได้เช่นกัน และในเกมนี้เนี่ยยังมีโหมดยิงปะทะกันแบบ 20 vs 20 ซึ่งสนามต่อสู้นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่สามารถจุผู้เล่นได้ถึง 40 คนมายึดธงกัน หรือว่าจะเป็นโหมดแบบยิงต่อสู้ทำคะแนนกันที่ดูคล้ายกับโหมดเกมของ Battlefield นั่นเองค่ะสำหรับในเกมนี้เนี่ยก็มีกำหนดเปิดให้เล่นกันในวันที่ 11 เมษายนในปี 2025 นี้ มีบน PC สามารถติดตามได้ใน Steam เลยนะคะ มาดูเกมที่ 5 ขอหยิบเกมต่อสู้เอาชีวิตรอดพร้อมบังคับยานเกราะยักษ์เดินทะเลทรายในสไตล์ PvPvE มาเสิร์ฟให้กับเหล่าเพื่อนๆที่ชอบความท้าทายกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Sand นับว่าเป็นเกมผจญภัยในสไตล์ Open World ที่มีชื่อสั้นๆ แต่ระบบเกมเนี่ยคงถูกใจสาย tag team เอาชีวิตรอดกับเหล่าเพื่อนๆกัน ซึ่งเรานั้นจะได้มาเปิดโลกการผจญภัยในแดนทะเลทรายด้วยการบังคับยานเกราะยักษ์ที่สามารถติดตั้งอาวุธครบมือไว้ทำศึกต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆได้และในเกมนี้เนี่ยก็มีระบบการสร้างและทำการปรับแต่งยานเกราะได้อิสระกันเลย สามารถติดตั้งพื้นที่ในการใช้สอยต่างๆ รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ปืนใหญ่ไว้ยิงจัดการเหล่ายานเกราะของทางผู้เล่นคนอื่นๆกันก็ได้ แถมยังได้สนุกไปกับการเดินทางสำรวจตามสถานที่ต่างๆ รวบรวมทรัพยากรมา craft เป็นไอเทมเหล่าอาวุธ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมตระเวนดูลาดราวเหล่าศัตรูกันให้ดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดก่อนก็มีโอกาสได้เปรียบนั่นเองนะนับว่าเป็นเกมที่ดูท้าทายแล้วก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม ตัวเกมนี้เนี่ยเขาก็มีแผนขายเล่นกันในวันที่ 3 เมษายนในปี 2025 นี้ มีบน PC ใน Steam นะคะ และเกมที่ 6 นี้เนี่ยมาดูเกม Action RPG ต่อสู้กับปีศาจในโลก Dark Fantasy อันน่าเล่น กับเกม Mandragora Whisper of the Witch Tree ซึ่งเกมนี้ก็มี plan ขายเล่นกันในวันที่ 18 เมษายนในปี 2025 นี้ มีทั้งบน PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox Series X Xbox Series S และยังมีบน Nintendo Switch อีกด้วยสำหรับในเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะมาตะลุยในโลกล่มสลายจากอำนาจลึกลับที่เรียกว่า Entropy และสิ่งนี้ก็ทำการเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นเงา เราจะได้เผชิญหน้าต่อสู้กับปีศาจพร้อมออกเดินทางค้นหาความจริงที่เกิดขึ้นในรูปแบบเกม side-scrolling แถมมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม และยังมีระบบ gameplay ที่ดูน่าสนใจเอามากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ก็มี 6 คลาสสายอาชีพให้เลือกเล่นกัน เราสามารถ craft อาวุธดาบ อุปกรณ์ต่างๆ ผนวกเข้ากับเวทมนต์มาใช้ในการพลิกแพลงสถานการณ์กันก็ได้ ท้าทายกับการสำรวจไขปริศนาความลับ และก็ยังมีภารกิจสุดท้าทายทำกันมากกว่า 60 ภารกิจกันเลยนะ อีกทั้งเกมนี้เนี่ยก็ยังมีเนื้อเรื่องให้สนุกกันยาว และใช้เวลาเล่นถึง 40 ชั่วโมงขึ้นไปเลยก็ว่าได้ ใครที่ชอบในเกมแนวนี้เนี่ยก็สามารถไปส่องกันได้เลยนะคะ ถัดมาเกมที่ 7 กันแล้วเนอะขอแนะนำเกมใหม่เล่นฟรีจากผู้สร้างเกม World of War Tank และก็ World of Warship อย่างเกม STEEL HUNTERS นับว่าเป็นเกมในสไตล์ PvPvE Shooting ที่ทางผู้เล่นจะได้มาขับหุ่นยนต์ไฟกันมันในสมรภูมิรบอันสุดเดือด ในรูปแบบเกมแบบ Battle Royale และก็ยังมี Extraction มาผสมรวมกัน โดยทางผู้เล่นจะต้องจับคู่กัน 2 คนในการต่อสู้กับเหล่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามอีก 5 ทีม พร้อมออกตามหาไอเทมไว้ใช้ในการต่อสู้ และก็ต้องพากันเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งหุ่นยนต์ของเรานั้นก็สามารถอัปเกรดชิ้นส่วนต่างๆกันได้ และสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนกันเลย แถมเกมนี้เนี่ยยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม มี gameplay น่าเล่นน่าติดตามไม่น้อย สำหรับในเกมนี้เขาก็มี plan เปิดให้เล่นกันในวันที่ 2 เมษายนในปี 2025 นี้แล้ว ตัวเกมนี้ก็มีบน PC ตามหน้าร้าน Steam กันเลยนะ สาวกคนไหนที่ชอบเกมยิงหุ่นยนต์เนี่ยก็ต้องรีบไปตามกันเลยนะเกมนี้ เกมที่ 8 นี้เนี่ยมาดูอีกหนึ่งเกมสายฟรีที่ต้องถูกใจสิ่งนี้กันกับเกมจำลองการใช้ชีวิตภาพสวยที่มีข่าวออกมาสักระยะกันแล้วนะคะ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Paradise โดยเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะมาสร้างตัวละครเป็นหนึ่งในผู้คนที่ใช้ชีวิตและก็อาศัยอยู่ในโลกแห่ง Paradise ที่เปิดโลกกว้างให้เราเนี่ยได้มาดำรงชีวิตกัน เราก็สามารถทำกิจกรรมสนุกๆทำภารกิจประจำวัน ขับรถกินลมชมวิว จะกินหรูอยู่แพง หรือว่าจะวางแผนการใช้ชีวิต พัฒนาตนเองตามเป้าหมาย ก็สามารถใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงแบบไร้ขีดจำกัดกันก็ได้แถมยังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับชาวเมือง มีทั้งระบบเศรษฐกิจและสังคมที่สามารถเล่นออนไลน์กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆกันได้ บวกกับการกระทำของทางเรานั้นก็จะส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเราด้วยนั่นเอง มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่ดูสวยงามสมจริง และก็เขาเนี่ยยังมี plan เปิดให้เล่นกันฟรีๆอีกด้วยนะ ซึ่งจะมีการเปิดให้บริการในวันที่ 3 เมษายนในปี 2025 นี้ มีบน PC สามารถติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ ใครที่ชอบในเกมแนวนี้เนี่ยก็ต้องไปติดตามกันนะคะ และเกมที่ 9 เนี่ยขอพูดถึงเกมใหม่คอนเซปต์เกมดีมีสไตล์ Turn Based RPG แถมยังลดราคา 10% ให้สอยไปลองเล่นกันอีกด้วย กับเกม Clair Obscur Expedition 33 ซึ่งเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะได้จัดทีมนำทัพสมาชิก Expedition 33 เดินทางไปทำภารกิจปราบจิตรกรสาวผู้ลึกลับ ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมพลังในการวาดตัวเลขแห่งความตายบนแท่นหิน สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เหล่าผู้คนบนโลกอายุตรงกับตัวเลขนั้นสลายเป็นผุยผงไป และตัวเลขบนแท่นหินนี้เนี่ยจะค่อยๆลดลงไปทุกปี และมีคนตายเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทางผู้เล่นนั้นจะมาเป็นกุสตาฟที่อายุตรงกับตัวเลข 33 ที่จารึกบนแท่นหินพอดี และด้วยสิ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหยุดยั้งเธอกันให้ได้ด้าน gameplay เน้นการวางแผนกลยุทธ์ในการต่อสู้ และในแต่ละ turn นั้นก็สามารถโจมตี ป้องกัน ทำ combo การต่อสู้ได้นั่นเอง แถมเกมนี้ยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม ส่วนเกมนี้เขาก็มีกำหนดการวันเปิดขายเล่นกัน ในวันที่ 24 เมษายนในปี 2025 มีทั้งบน PC PlayStation 5 และก็มีบน Game Pass กันอีกด้วยนะ ถือว่าเป็นเกมที่น่าจับตามองมากเลยนะคะเกมนี้ มาปิดท้ายกันด้วยเกมวางแผนการรบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานเกม Red Alert อย่างเกม Tempest Rising โดยเกมนี้เขาก็ได้เล่าถึงโลกแห่งอนาคตที่ได้โผล่ทรัพยากรลึกลับนามว่า Tempest และเป็นที่ต้องการครอบครองพลังอำนาจของทุกฝ่าย จนเกิดสงครามระหว่างฝ่ายพิทักษ์โลก Global Defense Force และฝ่ายศัตรูเหล่าคู่อริอย่าง Tempest Dynasty ที่ต้องมาต่อสู้กัน ซึ่งทางผู้เล่นนั้นจะมาเป็นผู้บัญชาการที่ต้องออกคำสั่ง วางแผนการรบบริหารกองกำลังทหารไปต่อสู้กับฝ่ายเหล่าศัตรู ด้วยกลยุทธ์การวางแผนของเราพร้อมมาบริหารงบประมาณ วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย บริหารทรัพยากรและก็กลุ่ม unit ในการสู้รบกันให้ดี เพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้กับเหล่าศัตรูนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้เขาก็มีโหมดเนื้อเรื่องให้ทางผู้เล่นนั้นสนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมด multiplayer อย่าง Skirmish โหมดการต่อสู้กับทางผู้เล่นคนอื่น สามารถจับคู่อันดับแข่งขันออนไลน์กันก็ดูท้าทายกันไปอีกแบบนะ ส่วนตัวเกมนี้เนี่ยเขาก็มีการวางขายเล่นกันในวันที่ 24 เมษายนในปี 2025 นี้ มีบน PC กันเลย สามารถติดตามได้ใน Steam เลยนะคะ คิดว่าสำหรับใครเนี่ยที่กำลังรอเกมนี้อยู่เนี่ยก็ได้เวลาลุยสมรภูมิรบกันแล้วนะ และในคลิปนี้เนี่ยอิงก็ได้มาแนะนำเกมใหม่ครบจบกันไปแล้วนะคะ ดูแล้วชอบเกมไหนกำลังติดตามเกมอะไร มาคอมเมนต์บอกอิงใต้คลิปนี้กันด้วย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง กดแชร์ส่งให้กับเพื่อนๆได้ไปติดตามเกมใหม่ๆกัน และตอนนี้ช่องของเรานะคะ ก็มีสมาชิกกดสนับสนุนช่องในเดือนนี้เพิ่มเป็น 4 คนแล้วนะ อิงดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ